ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแกะกล่องแล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ เจ้าเกจนะครับ OBD2 นะครับผมตัวนี้จะเหมือนกับตัว A1 นะครับผม แล้วก็ในชุดอันนี้คือชุดที่มีตัว ZD ด้วยนะครับผมเป็นระบบใช้ได้ 2 ระบบคือเป็น OBD ด้วย แล้วก็ใช้ต่อเซ็นเซอร์ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้คือผมจะใช้แบบวิธีต่อ OBD นะครับผมโดยที่เราไม่ตัดต่อสายไฟใดๆในรถเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ส่วนรถที่ผมจะไปติดตั้ง ในครั้งนี้ก็จะเป็น Revo นะครับ แต่ว่ารุ่นอื่นเนี่ยก็คือเอาไปติดตั้งแบบเดียวกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่จัดวิธีการจัดเก็บสายไฟแค่นั้นเองนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามนิดนึงครับจาก Phone Story นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ภายในชุดอันนี้นะครับผม ครับ ป๊าดโอ้โหสวยเชียวนะครับผม ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเกจให้6ตัวนะครับเกจมีเกจ6ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละอันดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสายไฟเนาะเดี๋ยวผมแยกมาให้ดูก่อนอันนี้คือลูกเกจนะครับ สวยทีเดียวนะครับ อันนี้เขาจะเขียนไว้ water ก็คือเป็นวัดความร้อนนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น RPM ก็คือวัดรอบนะครับจะเขียนไว้หมดเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นโวลต์นะครับ วัดไฟนะครับผม นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เดี๋ยว ต่อมาก็จะเป็น oil temp ความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้ อันนี้เป็น oil press แรงดันน้ำมันนะครับ แล้วก็อันนี้ boost เนี่ยแหละครับ ตัวนี้ที่ผมอยากติดนะครับ boost ครับ ส่วน ในชุดอื่นก็จะมีตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ พวกความร้อนเนาะ เดี๋ยวเอามาให้ดูทีละอันดีกว่าครับ อันนี้เป็น boost เป็นเทอร์โบครับ boost เทอร์โบนะครับ เป็น vacuum นะครับ อันนี้อะไร โอ้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น oil press นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็น oil press นะครับผม เป็นเซ็นเซอร์นะ แต่คงไม่ได้ใช้นะครับ แต่เขาแถมให้ครบเลยนะ ทั้งชุดเลย นะครับ แล้วก็มีอะไรให้ อันนี้ก็เป็นความร้อนเหมือนกันนะ ใช้ได้ มีความร้อนอยู่2ตัว มี oil temp กับ วัดตัวความร้อนหม้อน้ำครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรีโมท ครับ อันนี้เป็นรีโมท นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นดูนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองไปเล่นดู ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่อะไร อ๋อมีกล่องด้วย อ๋อกล่องใบเล็กนะครับอันนี้กล่องนะครับ อันนี้กล่อง control สำหรับไว้ต่อเนี่ยครับก็จะมีเขียน ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับจะมีต่อบอก เซนเซอร์อะไรครับต่อตรงช่องตามนี้ได้เลยอันนี้คือเป็นตัวต่อเซนเซอร์นะครับผม เนี่ยครับแต่คือเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่ใช้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อแบบOBD นะครับผมก็คือใช้เป็นช่อง นี้นะครับ OBD น่าจะใช่ช่องนี้นะเนี่ยครับช่องนี้เขียนว่า DC source นะครับ แล้วก็ meter output meter output ก็คือเอาไว้ต่อลิงก์กับมิเตอร์ได้เลยนะครับสายเส้นเดียวนะครับไม่ต้องต่อหลายเส้นนะครับ แล้วต่อมาก็จะมีสายให้นะครับ มีสายให้ เดี๋ยวดูสายซิว่ามีเท่าไหร่บ้างอันนี้เป็นขาเกจนะครับ ขาเกจ นี่ขาเกจ1อัน ครับ2อัน3อัน นะครับ4อัน5อันนะครับแล้วก็6อันนะครับ มีขาเกจให้6อันแล้วก็สายอันนี้เป็นสายไฟที่เอาไว้ต่อพวกเซนเซอร์นะครับผมไว้ต่อ เวลารถขณะที่ใช้ OBD ไม่ได้ในบางฟังก์ชันใช้ไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ไปต่อกับเซนเซอร์อีกทีครับ นี่สาย vacuum นะครับ อันนี้ก็เซนเซอร์เหมือนกันครับ ปลายสายไม่มี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นต่อไฟนะครับอันนี้เอาไว้ต่อพวกไฟ นะครับ ต่อพวกไฟดูในกล่อง อ๋อใช่ครับไว้ต่อไฟเนี่ยครับ DC source ไว้ต่อพวกไฟหรี่ไฟแช่อะไรพวกนี้ไฟกุญแจนะครับ อันนี้เป็นของ ZD นะครับ ชุดนี้เป็นของ ZD นะครับเดี๋ยวแท็กไว้ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้เป็นจอ ZD นะครับ อันนี้เป็นจอ ZD นะครับ แต่เขาน่าจะยังไม่ลอกติ๊กเกอร์นะถ้าลอกติ๊กเกอร์จะเป็น ZD เลย นี่ครับเป็น Defi นะครับงานดีทีเดียวนะครับเนี่ย นะครับ โอเคแล้วก็มี ส่วนของ อันนี้เป็นสายเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์มีเยอะนะสายครบเลยครับชุดใหญ่เลย อันนี้เป็นสายต่อเกจนะครับหัวจะเหมือนกันสองฝั่ง สายต่อเกจแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เซ็นเซอร์เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ OBD ครับอันนี้สายต่อ OBD นะครับ ใช้2อันนะครับ OBD แล้วก็มีสายสั้นเอาไว้ลิงก์เกจนะครับ ทั้งหมด เนี่ยครับเอาไว้ลิงก์เกจสำหรับตัวอุปกรณ์ภายในกล่องแล้วก็ชุดสายนะครับผม ครับหลังจากที่เราแกะมาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำ วิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมก่อนนะครับ เอาเทปนะครับที่อยู่ในถุงนะครับ ที่อยู่ในถุงของขาเกจนะครับ เอามาติดที่รอบเกจตรงนี้นะครับ หรือว่าจะติดรอบตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่เวลาที่เราใส่เกจนะครับ มันจะได้ฟิตนะครับผม แล้วก็ประกอบขาไขน็อตตัวผู้กับตัวเมียเข้าไปแค่นี้เองนะครับผม ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ1ตัวทำแบบนี้ทุก6ตัวเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ไป test ที่รถว่า OBD ของเราเนี่ยสามารถ แสดงลูกเกจ ได้ครบไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะติดตั้งเฉพาะลูกเกจตัวที่มันทำงานนะครับผมส่วนไอ้ตัวลูกเกจที่ไม่ทำงานหรือว่าต้องต่อเซ็นเซอร์หรือว่าต้องตัดต่อสายไฟนะผมจะไม่ติดนะครับ ก็คือจะติดเท่าที่ใช้ได้นะครับผมกับตัวจอ ZD ตัวนี้นะครับผมครับแล้วส่วนสายที่เราจะใช้งานนะครับผมพวกเซ็นเซอร์พวกนี้เราไม่ได้ใช้เลยเพราะเราต่อวัดผ่าน OBD นะครับผม นะครับพวกนี้เราเก็บเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เราจะใช้ก็คือจะมีสาย OBD ตัวนี้นะครับผมต่อข้างหลังเกจยังไงต่อแบบนี้นะครับ ตรงหลังเกจตรงนี้มันจะเขียนว่าโทษนะครับ มันจะเขียนว่าDC source นะครับผมเนี่ยครับไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ DC source ก็คือเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เสียบเข้าไปที่ช่อง meter output นะครับ ปึ๊บแค่นี้แล้วก็รีโมทนะครับผม แค่นี้นะครับผมแค่นี้ทั้งหมดแค่นี้เองแล้วก็ที่ออกไปเข้าเกจเราตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็เอาสายฝั่งหนึ่งไปเข้าตัวเกจนะครับ แล้วก็เอาเกจลิงก์กันไปแต่ละตัวนะครับผมต่อแค่สายแค่นี้เองนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้สายที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองที่รถดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาเกจมาต่อดูนะครับผมก็ต่อที่ช่อง OBD ตรงนี้ครับมันจะมีช่องอยู่นะครับ อันนี้ใส่ของเก่าอยู่นะเดี๋ยวจะถอดออกนะครับเนี่ยครับช่องขาวๆเนี่ยครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ลองออนกุญแจดูนะครับผมนะครับวิธีต่อก็ง่ายครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละขั้นตอนให้ฟังนะครับ ครับแล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมสายไฟนะครับ ที่เราจะใช้ก็จะมีสาย OBD นะครับผม เดี๋ยวเราลองระบบดูก่อนนะว่ามันติดไหมว่ามันใช้ได้ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปตั้งค่าทีหลังนะครับ นี่ครับ ZD นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสาย OBD นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นนี้ต่อเข้าไปที่ตัวกล่องนะครับ สายสีขาวนี่ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะพับ เดี๋ยวเราจะเก็บสายไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองต่อลองระบบดูก่อนนะครับ นะครับสายสีขาวแล้วก็ต่อเข้าไปที่ DC source ช่องนี้นะครับ อันหนึ่ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว meter out นะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนสายสีขาวเราไม่ใช้นะ เดี๋ยวเราจะพันสายเก็บไว้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นสายลิงก์เข้าไปที่ตัวเกจนะครับ สายเส้นนี้ นะครับ ต่อช่องหลังเนี่ยนะครับ มิเตอร์เอาท์นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วปลายสายอีกด้านหนึ่งเราไปต่อเข้ากับหลัง ZD นะครับผมนะครับ ต่อตัวไหนก็ได้นะ อันนี้มันลิงก์กันอยู่นะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ เลือกใช้เอานะครับ สมมติผมต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง แล้วก็ อันนี้สายรีโมทนะครับผม ต่อเข้าไปที่ช่องหลังสุดนะครับ ของตัวกล่องนะครับ จะเขียนว่าสวิตช์นะครับ ที่กล่องจะเขียนคำว่าสวิตช์อยู่นะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะต่อ OBD เข้าไปนะครับ แล้วก็สาย OBD นี่เสียบเข้าไปที่ตัวพอร์ตด้านล่างอันนี้นะครับ ครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้เกียร์ติดแล้ว นะครับ แต่รอมันลิงก์อยู่เนี่ยครับ มาแล้ว นะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้นะครับเนี่ยครับ นี่เป็นรอบเครื่อง นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็ไปปรับแต่งกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คตัวเกจดู อันนี้เป็นความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คตัวเกจดู เดี๋ยวจะต่อเกจร่วมไปดูนะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะต่อลูกเกจนะครับ ก็ให้เอาสายนะครับ ลิงก์กันไปเลยนะครับ สายมันจะเสียบเข้าไป ตัวละ2เส้นนะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เส้นหนึ่งก็ไปลิงก์อีกตัวหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็ไปลิงก์อีกตัวนะครับ อันนั้นอีกตัวนึงก็ไปลิงก์กับ ZD นะ ฝั่งนี้นะครับ ลิงก์กันไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาเกจอีกตัวมานะครับ มาลิงก์กันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ใช้ระบบสายเส้นเดียวนะ ลิงก์กันหมดเลย ไม่ต้องไปนั่งต่อหลายเส้นนะครับผม เดี๋ยวนี้เกจง่ายใช้ง่ายครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนต้อง ต่อเซ็นเซอร์อะไรวุ่นวายไปหมดเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวนี้ง่ายนะครับ อันนี้3ตัวแล้วนะครับ อันนี้3ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะต่อให้ครบ6ตัวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะรถรุ่นเนี้ยของผมเนี่ยมันจะขึ้นกี่ตัวนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ต่อเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มาต่อชนข้างหลังเกจตัวหนึ่งครับ คือพูดง่ายๆคือปลั๊กมันพ่วงกันอยู่ครับ พวกเนี้ย เขาก็ต่อเข้าไปเลย นะครับ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ อันนี้คือผมลองก่อนนะมันอาจจะดูลุงลังนิดนึงแต่ตอนประกอบเสร็จก็อาจจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ลิงก์อีกตัวหนึ่งนะครับ ลิงก์ไปให้ครบ โอเคตอนนี้เราต่อครบ6ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถดูว่ามันจะขึ้นครบหมดไหมนะครับ ตอนนี้ต่อครบหมดแล้วนะครับ6ตัวเลยนะครับ แล้วก็ ZD เรานะ ZD เราอยู่ข้างหลัง ครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดูนะครับ โอเคตอนนี้เกจเราขึ้นแล้วนะครับโอเคนะครับขึ้นทุกเดี๋ยวจะดูซิว่าขึ้นทุกตัวไหม อันนี้เป็น วัดเทอร์โบนะครับเทอร์โบเดี๋ยวลองเทอร์โบจะขึ้นไหมเดี๋ยวลองเร่งดู เทอร์โบขึ้นอยู่นะครับ เทอร์โบขึ้นนะครับแล้วก็ oil temp ขึ้นด้วยนะครับ oil temp อันนี้อะไรอ่ะ oil press ก็ขึ้นเหรอ oil press ขึ้นด้วยนะครับเนี่ย oil press ตกแล้วนะครับแล้วก็ oil temp ก็ น่าจะยังไม่ร้อนนะตัวนี้ oil press ครับไม่ได้นะครับสองตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้นนะแล้วก็ อันนี้เป็นหม้อน้ำนะครับวัดความร้อนขึ้นนะ วัดโวลต์ขึ้นนะครับ วัดโวลต์ขึ้น วัดโวลต์ขึ้นอยู่นะครับ นะอันนี้คือวัดโวลต์นะครับ ขึ้นหมดนะครับ ครับก็สรุปว่า2ตัวนี้ไม่ขึ้นนะที่เป็น oil press กับ oil temp นะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่ใส่นะผมจะใส่แค่4ตัว4ตัวนี้ที่มันขึ้นตามจริงเท่านั้นนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับลองแล้วใช้ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับมีเทอร์โบนะครับแล้วก็วัดรอบ แล้วก็ความร้อนแล้วก็วัดโวลต์นะครับแล้วก็ ZD เดี๋ยวผมจะต่อทั้งหมด4ตัวนี้นะครับเข้าไปในรถของผมนะครับผม ครับตอนนี้ก็ผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ผมจะทำการถอดเกจตัวเก่านะแล้วก็ติดตั้งตัวใหม่อันนี้เข้าไปนะครับผมบริเวณใต้พักเท้านะครับผมจะซ่อนไว้อยู่ตรงฝาปิดอันนี้ครับ ครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยของรุ่นเราเนี่ยรีโวเนี่ยครับมันจะต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงคือสังเกตที่ ตัวเขี้ยวตรงนี้นะครับ ตัวเขี้ยวตรงเนี้ย มันจะเอียงขึ้นนะครับเวลาเราถอดอะคือปกติแล้วเนี่ยเราต้องถอดอย่างนี้ใช่ไหมแต่เจ้ารุ่นเนี้ยต้องถอดถอยหลังมานะครับถอยหลังอีกแบบเฉียงเฉียงนิดนึงครับเพื่อที่จะให้ล็อกเนี่ยมันออกมานะครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะผมก็ใช้ค่อยๆดึงเอานะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอากล่องสอดซ่อนไว้ตรง แผงไฟตรงนี้นะครับผมจะได้ไม่เกะกะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มการ เดินสายแล้วก็ติดตั้งนะครับสายนี่ก็ต่อแค่ OBD อย่างเดียวแล้วก็ลอดสายข้างหน้าครับเพื่อจะไปต่อเกจอีก4ตัวนะครับผมแล้วก็ ZD ตรงนี้ตัวหนึ่งแค่นั้นเองครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอถอดสายของเก่าก่อนนะครับ ครับอันนี้ผมก็ถอด เกจของเก่าออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ดีครับนะครับแต่ว่าผม อยากเปลี่ยนนะครับเบื่อแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวDefi ดูนะครับตัว A1 อันนี้ครับที่เป็น OBD เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ถอดแล้วแล้วเดี๋ยวจะใส่ ชุดใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ ต่อตัวของ สายนะครับเมนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อZD ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วลอง เทสอีกรอบนึงครับว่าติดไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเดินระบบ ข้างซ้ายมืออีก4ตัวนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้ ตัวเกจติดแล้วนะครับผม นะครับตัวนี้ตัวเกจติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินอีกฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วผมจะเซตตัวเกจอีก4ตัวนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินสาย จากฝั่งขวามือไปถึงฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับไปรอฝั่งโน้นละเดี๋ยวผมจะต่อ ZD ฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่ลูกเกจอีกฝั่งโน้นอีก4ตัวนะครับผมครับตอนนี้เราก็ จะหาตำแหน่งของถ้วยทั้ง4ใบนี้ ให้ตรงกับความต้องการของเราหรือว่าเรามองง่ายครับนะครับผมก็แล้วก็เว้นระยะห่างดูช่องไฟให้มันพอสวยงามนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เกจเข้าไปแล้วนะครับผม ครับตอนนี้ก็ติดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราปรับ ให้ได้มุมตามที่เราต้องการเนาะ ครับแค่นี้เองอันนี้คือผมชอบแบบนี้นะผมก็ติดแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เช็ดซะหน่อย เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ขึ้นมาฝั่งนู้นสิอยากรู้ปะล่ะเดี๋ยวให้น้องโฟนขึ้นมานะครับฝั่งนู้นนี่ตอนนี้ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถแล้วนะครับผม ครับ มาแล้วนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ สวยทีเดียวนะครับนี่สวยเลยนะครับ
ทำไมถึงมันปึ๊บปึ๊บมีมอเตอร์ไหม
นี่มันปึ๊บปึ๊บด้วยลูก
มันมีมอเตอร์ปะครับ
นี่ครับ
มันมีมอเตอร์ปะครับ
ปรับ dimmer ได้นะครับมันมีรีโมทนะครับสามารถปรับ dim อะไรได้นะครับ
แต่มันเปลี่ยนไฟสีได้ไหม
ประมาณนี้ ไฟนี่คือเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเองนะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับผมตอนนี้มันค่อนข้างจะมืดนิดนึงโอเคพอสว่างไหม
แต่มันเปลี่ยนสีเองเหรอ
นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
เปิดสี
ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ทำการตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้เองนะครับผมเนี่ยครับมันก็จะเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ
มีอันเล็กอันใหญ่
แล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น ZD นะครับ
เดิม
เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องแล้วก็สตาร์ทให้ดูใหม่นะครับมันจะเข็มมันจะกวาดสวยนะครับโฟนหลบเลยลูก เนี่ยครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูเข็มมันจะกวาด ครับ เนี่ยครับ step สวยเลยนะครับ แล้วผมจะสตาร์ทใหม่นะครับ 1 2 3
ปิ้ง
นี่อย่างเท่เลยนะครับอุ้ยแม่มาแล้ว โอเคครับแม่มาแล้ว ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวจอนะครับ ZD ที่ติดตั้งไปนะครับผมแล้วก็สวิตช์ผมติดตั้งไว้ตรงนี้นะมันดูไม่เกะกะนะครับผมนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือตัวเกจนะครับ ตัวเกจที่ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับใช้ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดแล้วเข็มมันไม่ตรงเนี่ย คือตอนแรกที่มันไม่ตรงเพราะว่าผมไปลอง ZD ก่อนใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยคือผมมาต่อไอ้4ตัวนี้ที่หลังเหมือนกับว่าครั้งแรกที่เราเปิดเสียบ OBD มันยังไม่ได้รีเซ็ตครับวิธีง่ายๆก็คือว่าเราถอดปลั๊ก OBD ออกแต่ต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะถอดปลั๊ก OBD ออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่ครับแค่นี้เข็มก็จะตรงแบบนี้นะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสวยทีเดียวนะครับผม นะครับ ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็อาจจะ รีวิวแล้วก็ติดตั้งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงผมขอไปศึกษาวิธีเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาแนะนำหรือว่ามาบอกวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับผมตั้งเปลี่ยนสีนะครับผมตั้งเข็มตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตั้งในตัวของ ZD ด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมยังไงถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับฝากกดติดตาม Channel Phone Story นิดนึงครับถ้ามีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาลงให้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆท่านใดที่อยากได้เกจมาติด ในรถของเราเนี่ยครับชุดนี้ทั้งหมดมันมีจริงๆมี6ตัวนะแต่ผมติดแค่4ตัวชุดนี้ผมซื้อมาประมาณ 5,200 5,000 กว่าบาทเองครับมี ZD ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มทีเดียวนะครับเพราะว่ามันได้ยกเซตเลยแล้วก็ ที่สำคัญคือไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆเลยนะครับผมก็คือเอามาเสียบได้เลยนะครับผมไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยนะครับสายไฟก็ไม่มีเลยมีแค่ OBD เส้นเดียวเองนะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ